ถ้าแก เล่นแล้วแพ้ฉันแล้ว
เฮ้ยฉันไม่เคยแพ้แกรอเลยก็ได้ฉันชนะอยู่แล้วเราพาด้วยนะ
แกต้องเอาเบเบทั้งหมดนี้ ไปทิ้งไปทิ้ง นี่แน่ เฮ้ย ชนะ ใส่เบเบทั้งหมดเข้าไปในถังเลย เบิ้ล บี้ไม่ต้องซื้อเรารู้ไหม บี้มีเป็นร้อยอันแล้ว
Oppa Thuchy.
ยองเซโย โอปป้าทัชชิริบอน ผมผู้ได้กลับมาเกิดใหม่ด้วยบุญงานความดีที่ไม่รู้ไปทำมาตอนไหนแต่แน่นอนจะโชว์สิ่งที่มองเห็นให้ดูเป็นขวัญเหลี่ยมว้าว อะไรอย่างนั้นนะ
ทำอะไรมา
ไม่ทำอะไรเลย จะไม่ทำอะไรจะไม่ได้ซื้ออะไรไม่ได้ซื้ออะไรมาเลย
พัดซื้อมาอีกแล้วอ่ะพัดซื้อทุกเลยอ่ะ พัดซื้อทุกวันเลยมีพัสดุมาส่งทุกวันเลยอ่ะน้องมาฟ้องเขาหมดแล้วอ่ะ
อันนี้ไม่สั่งมาอันนี้มาจากเกาหลี
เกาหลีอะไรซื้อมาตอนไหน
ตอนไปเกาหลีแอบซื้อมาที่เกาหลี
ไปแอบซื้อมาเมื่อไหร่ก็อยู่ด้วยกันตลอด
เยอะที่เกาหลี เอ้ยเอามา ไอ้หาย แอบซื้อเบเบ้มาจากเกาหลีมาจุ่มที่ไทยกัน
พาขอร้องพอเออ
นี่น่าผูก
น้าผลหรืออะไรก็ไม่สนทั้งนั้นนี่มันซื้อเยอะเกินไปแล้วหมดไปเป็นแสนแล้วนะลี่ซื้อเยอะมันไม่ทำให้เก่งขึ้นหรอก ฉันไม่พูดต่อแล้วสงสารแต่ซื้อเยอะมันไม่ทำให้เก่งขึ้นนะบี้ บี้ไม่ฝึกซ้อมอ่ะความเก่งมันขึ้นความฝึกซ้อมไม่ใช่มีของเยอะ
เดี๋ยวก็
ไม่ต้องเลยทัดเล่นแพ้ไปหมดทุกคนเลยอ่ะทัดอ่ะทำแบบเนี้ยแล้วก็มาบ่นกับเขารับหลังกล้องว่าตัวเองกากเห็นไหมเพราะทัดไม่ยอมซ้อม
ฉันก็เหมือนพระเอกคาสมิเบิร์ดที่ทั้งชีวิตดูมา184ตอนมันก็แพ้ไม่เคยชนะสักรอบเล่นเท่าไหร่ก็แพ้แต่แน่นอนมนุษย์เราถ้าเราตั้งใจมันจะแพ้กี่ครั้งล้มกี่รอบลุกลุกคุกฟางไปกี่ครั้งฉันเชื่อในสิ่งที่คิดตลอดชีวิตเราก็จะลุกขึ้นมาใหม่ได้มันให้เราขึ้นมาทุกครั้งนั่นแหละมันทำให้เราเก่งขึ้นอาจจะไม่ใช่วันนี้ไม่ใช่พรุ่งนี้ไม่ใช่วันมะรืนนี้ไม่ใช่วันพรุ่งนี้ของมะรืนนี้ไม่ใช่พรุ่งนี้ของพรุ่งนี้ของพรุ่งนี้ของมะรืนนี้ไม่ใช่มะรืนนี้ของมะรืนนี้ของมะรืนนี้แต่แน่นอนวันหนึ่งเราจะเก่งขึ้นถ้าเราไม่ย่อท้อและยอมแพ้มัน
ทัดเอางี้มาดิวกันดีกว่าถ้าแก เล่นแล้วแพ้ฉันแล้ว
เฮ้ยฉันไม่เคยแพ้แกรอเลยก็ได้ฉันชนะอยู่แล้วเราพาด้วยนะ
แกต้องเอาเบเบทั้งหมดนี้ ไปทิ้ง ไปทิ้ง
ขอตัวตาวิลเลจของฉันหน่อยนะแต่จะชนะฉันถ้าตบแค่เด็กประถมอนุบาล ฉันก็ชนะมา2 รอบที่เหลือแพ้มาตลอด
อาชีพมีแต่ตังค์อย่างเดียวมันไม่ทำให้เก่งขึ้น
แล้วไหนใครบอกว่าคนรวยเขาก็เก่งทุกคนเขาก็ชนะทุกอย่างคนแค่ขอให้มีตังค์คนเคยพูดไว้
ใคร
ไม่รู้แต่วันนี้ผมคือทัตสึมิเบิร์ดริบอนฉันดีกว่าแกถ้าเกิดฉันแพ้แกฉันจะเอาไป เผาทิ้งทั้งหมดนี้
สบตานะ
สบตาเธอคนนี้
เอาสบตาอันก่อนแล้ว
ไม่รู้ฉันเป็นอะไร
เลิกคิงก็ต้องเลิกซื้อทั้งชีวิต
โอเค ผมจะดีลกับจุมม่าคนถ้าวันนี้ สิ่งที่ผมแกะมาทั้งหมดวันนี้ผมแพ้ใช่ไหมผมจะเอาไปทิ้งให้หมดแล้วก็เผาไฟหมดเลยผมจะเลิกเป็นนักกีฬาเกียร์สปอร์ตถึงวันที่ทัตสึมิเพิร์ด จะต้องลาวงการเบเบดบางครั้งคนเราอาจจะต้องยอมแพ้
เออ
แล้วก็กลับมาซื้อใหม่ เรื่องของกู1 2 3 4 5 6 7แล้วก็อันนี้8เป็นเซตใหญ่แล้วก็9อันนี้เป็นเซตใหญ่เพราะอะไรว้าวเริ่มไปเลยเดี๋ยววันไกลก่อน อ้าย นั่งรอดีๆล่ะ
ท้าไง
กันไกล มึงออกมา ไอ้กันไกล มึงหายหัวไปไหน
ท้าแก วันนี้แกเป็นอะไร
ไกล
ท้า
ฮะ คือจริงๆหลายอันก็มีในไทยนะคะทุกคนแต่แค่ว่าบางทีมันก็หาซื้อไม่ได้เขามาขาย resale กันค่อนข้างแพงมากเลยอันนี้คือได้มาถูกๆกล่องละ300กว่าบาทเริ่มที่กล่องแรกกล่องที่หนึ่งเราจะมาลุ้นกันว่าเราจะได้ไทแรโน
หรอ
บีทไหมถ้าผมได้ตัวหน้ากล่องคุ้มละ มาลุ้นกันทุกคน เบทูเปอร์มันกาวแน่นหนามันติดทั่วเลยนะเนี่ย
ทาชี่เคยได้ยินคำนี้ไหม
คำว่า
ถ้าแบบว่าชีวิตจะเจริญต้องเก็บตังค์ไว้ที่แฟน
เจริญละกู ว้าวของเกาหลีที่ต่างจากของญี่ปุ่นแล้วก็เซตเอเชียฮ่องกงนะคือเขาจะไม่มีตัวสแกนโค้ดตรงนี้นะครับนี่ที่ผมศึกษามาแล้วก็ตัวสแกนโค้ดเขาอะจะอยู่ในนี้เดี๋ยวทุกคนจะตกใจคิดว่าเฮ้ยได้มาเป็นของปลอมหรือเปล่าไม่ใช่นะฮะนี่เขาจะใส่ซองแยกแบบนี้คือไม่ให้แบบบางคนจากบางร้านแอบเปิดใช่ไหมแล้วแอบดูว่าเนี่ยเฮ้ยมันตัวไหนว่าเพื่อสแกนดูก่อนอะไรเงี้ย อันนี้ไม่ได้ละอยากจะแอบในนี้หมดเลยเป็นซองแน่นหนาแล้วของแท้แน่นอนนะครับซื้อที่ห้างมาเลยนะฮะนี่ทาคาระทอมี่มีอันที่จุ่มได้ก็คือมีแค่2กล่องนะที่เราซื้อมาที่เหลือเป็นกล่องที่แบบว่าระบุมาเลยว่าตัวอะไรแต่ว่าแพ็กเกจของเกาหลีอะเอาตรงนะผมว่าดีกว่าทำมาค่อนข้างดีกว่านะเพราะว่าตรงเนี้ยดูดิเห็นปะเขามีแบบว่าเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอะลวดอะคือล็อกไว้เลยว่ามันจะต้องไม่หลุด
เออ
กระเด็นแบบต้องไม่กิ้งอะ
มันต้องมีความสุขอะไรเบอร์นั้นอะโอป้าฉันเห็นตาในไฟแกแล้ววันนี้แกชนะแน่
ไปในตา วันนี้คาสมิเติร์ดชื่ออะไรนะคาสมิเติร์ดจะได้เป็นใหญ่เป็นโตมาลุ้นที่ถ้าลุ้นที่ปิดเราจะรู้เลยไหม
มาดูว่าทัดจะได้ตัวแลไหม
ลุ้นที่เบสเลยดีกว่า เพราะปิดมันต้องเป็นสีฟ้าใช่ไหม
อันนี้ฉันยังไม่เคยมีหรอครับ
แต่จริงๆฉันก็ซื้อแบบว่า resale มาแล้วแหละที่เขาขายตัวนี้ไปเลยอ่ะ มาลุ้นกันผมขอตัวอะไรได้3 2
ถ้าตัวแลอีกอันนึงจะขาย เลย
3 2 1
สีส้ม ตัวแรปะ
นี่ตัว อะไรวะ บิดสีส้มด้วย
ใช่
และแชทเป็นสีเหลืองนี่และแชทสีเหลือง สวยว่ะสีเหลืองใสประกอบเลย ชอบเสียงแต่ประกอบมากเลย อุ้ยเบ ตัวนี้ชื่ออะไรเอลดราโก้เฮ้ยเป็นเบหมุนซ้ายเหรอเนี่ย ChatGPT มันมั่วจริงๆแล้วตัวนี้คือดรอนเดกา นี่คือชื่ออะไร E E สักอย่างว่า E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  W Y
我们不一样
W W เวน Venom ตัวนี้มีสิทธิ์ได้ตัวแรงนะผมบอกเลยเพราะว่าเห็นป่ะที่ตรงนี้มันแหว่งอ่ะเพราะทางร้านอ่ะเขาแกะไม่ออกเว้ยตัวที่ไว้ติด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 กันขโมยอ่ะ เขาเลยขอตัดออกเลยเนี่ยเขาขอตัดออกนะตอนเราซื้อที่ร้านเดียวกัน
เขาบอกว่าถ้าสมมติทัดเดินไปแล้วไอ้ที่ติดกันขโมยยังอยู่ทัดจะโดน
จะโดนรปภจับนะที่เกาหลี
ใช่แล้วก็ต้องมานั่งยื่นเรื่องอีก
ใช่เขาเลยขอตัดเลยแล้วกันเพราะเขาแกะไม่ออกผมว่าอันนี้น่าจะตัวดีนะเปิดดีกว่า
มาว่าจะได้สีอะไร ได้ตัวแลชัวร์
ให้ไปล้างก่อนไหมให้ไปล้างก่อนไหม
ไม่ใช่ มาดูกันว่าจะได้ตัวแลไหม
อุ้ยขอให้ได้
ถ้าแลจะได้ตัว
ไวเวลไวเวลไววัน
3 2 1ไอ้สีเหลืองอะ
ก็ถือว่าโอเคนะมันเป็นไวเวล
ทำไมหน้าตาเหมือนกันหมดเลยอะพี่
เป็นไวเวลแต่ว่าเป็นตัวสีเหลืองไงแต่จริงๆตัว เด่นมันคือสีเขียวแต่นี่เป็นไวเวลสีเหลืองก็ถือว่าอย่างนั้นก็ยังได้ไวเวลมาเล่น
รอบนี้อาจจะไม่ได้แลเลย
หมดละไม่มีให้สุ่มละ
ทำไมหน้าตาเหมือนกันเลยอะ
ใช่แต่ไม่แค่คนละสีไงโอ้แต่สวยอยู่เหอะและเช่นนะฮะมาและเช่นสวยอยู่นะ360นะครับอันนี้360โอ้ดีเลยกำลังหาพอดีเลย360ขอดูดิ บิดบอลปะเนี่ยโอ้ บิดที นี่บิดทีนะครับทุกคนบิดทีเอ้ยโอเคเลยกำลังหาอยู่ วู้ ยา ไววันเกล เอาสอพิษมา เป็นไวบนเกลสีเหลืองนะครับทุกคนโอเคเลยเพราะทุกอย่างก็เหมือนกับสีเขียวแต่แค่ว่าคนละสีแค่นั้นเองแต่ว่าเล่นได้เห็นว่าตัวนี้มีคนทำ combo โหดๆมาอยู่นะใครมีคำแนะนำคอมเมนต์บอกได้นะครับเดี๋ยวจะลองทำและตัวต่อมาที่ผมซื้อมานะครับนี่นะฮะสกอร์เปียสกอร์ปิโนสกอร์ปิโอ
เฮ้ยเราชอบตัวนี้ของมอตินี่นะ
ใช่นั้น
ที่เป็นแม่มด
ตัวใหม่ของ multi เลยอันนั้นอะ
เป็นวิสาจ
วิสาดอาร์ค UX 14กับ CX 02นะเป็นตัว custom เบนะฮะ
อันนี้ไม่มียัง
ยังฮะไม่มีเลยที่เหลือคือไม่มีละเพราะว่าไม่ได้สุ่มไงก็เลยซื้อเพราะว่าไม่มี พี่เป็นไรป่ะพี่
โอ้ยตามผมอ่ะ
พี่แกจะไม่อยู่กับฉันแล้วใช่ไหม แกจะไม่ได้อยู่ที่นี่แล้วสินะแก
31,500 อันนี้แพงจังอ่ะ
นั่นน่ะดิ
เพราะอะไรครับ
เพราะว่ามันเป็นเซตที่แบบว่าให้มาทั้งที่ชุดได้ไงมันไม่ใช่ตัวสุ่มแล้วอันเนี้ยมันคือเป็นชุดพร้อมเล่นก็จะเป็นแบบนี้ มีสายมี launcher มาให้เลย
มีสายมาให้แบบมัลติเลย
ใช่ มีคู่มือพร้อมตัวสแกนโอ้นี่สวยเหอะ launcher ของสกอร์เปียนอะ เป็นสีเหลืองเห็นไหมดำเหลืองอันนี้ดำขาวของมาติ
ปีศาจ
เบียวพอกันนะเพราะว่าเป็น launcher 455 LO นะครับผม
แกะเร็วบี้เพราะว่าเราจะได้แข่งกันสักทีจะได้จบ
ฉันไม่มีทางแพ้คนอย่างแกหรอกฉันน่ะนะ เก่งเสมอเด็กผู้หญิงคนฉลาดและหมา ประกอบแล้วโอ้ยแมงป่องมันสวยมากเลยอ่ะมันไอ้นี่มันขยับได้ด้วยอ่ะข้างใต้ base มันอ่ะมันหมุนได้ปะเห็นปะมันมีแดงๆอ่ะมันหมุนได้อ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันคืออะไรของมันอ่ะมันหมุนได้ด้วยอ่ะ เนี่ยไอ้ตัวขอบเนี่ยเห็นปะปรับโหมดมันเป็นปรับโหมดสู้โหมดป้องกันได้นะนี่แหละวู้มาแล้วเอฟเฟกต์ตะการตากูหน่อย Scorpio Spear นี่ตัวแมงป่องนะครับ blade สวยมากนะครับไม่มี2โหมดที่ฉันเลือกใช้ด้วยนะครับผมแล้วก็เป็น ratchet stock ที่แถมมาคือ070นะครับบิด Z นะครับผมอันนี้เป็น golem นะฮะ UX13 golem ครับผมนี่รอดูว้าว golem นี่ตัวเล็กเหมือนกันนะเนี่ยทุกคนแต่เขาบอกว่าเป็นตัวที่ defense ได้ดีมากๆไม่รู้จริงเปล่า
วันๆหาแต่แบบที่เกาหลีเบเบขายที่ไหน
โกเลมฉันขอโทษ ช็อต feel เปลี่ยน
เฮ้ยน่ารักอ่ะเป็นแม่มดอีกแล้ว
ใช่ก็วิสัทแอโร่ไงก่อนที่น่าจะเป็นร่าง2หรือ3นี่แหละที่ปกติใช้แรกๆมานี่โกเลม base สวยนะฮะ base ดูแข็งแรงมั่นคงนะฮะส่วน ratchet ที่ให้มาคือ160นะครับผมแล้วก็ bit ที่ได้มาคือ UN นะครับผม bit UN โกเลมร็อก เป็นรหัส BX05 เหรอวิสาแอโร่อันนี้
สวยมา
คือวิสาแอโร่ก็ยังเป็นเหมือนการ์ตูนนะครับเป็น
ก
stamina นะครับผม ratchet 480นะครับ bit ครับโชว์ bit ครับ bit ball ครับผม stamina ยืนนานๆอันเนี้ย ยืนนานๆเฮ้ยผมเพิ่งรู้ใครมีวิสาแอโร่เหมือนกันมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วว่าแบบมันดูเงาแบบเป็นเหล็กเงาไม่เหมือนอันอื่นอันอื่นจะเป็นแบบเด็กดำๆอ่ะ
เออใช่
เนี่ยอันอื่นจะเป็นแบบเหล็กดำๆเหมือนเก่าแก่แล้วอ่ะแต่อันนี้คือแบบมันเงาอ่ะเงาเป็นปกติมากเลยอ่ะสวยว่ะ
วิสาดแอลเลอร์
กล่องต่อมาของผมนี่อยากได้มานานแล้วว้าว
เว้ย
ซามูไรเซเบอร์
เอ็กซ์ซึ
ใช่นี่คือตัวของเอกุสึดอนซ้อนไงที่เมื่อกี้เราเปิดได้สีเหลืองอะ
อ้าว อันนี้เราได้สีฟ้าเลยใช่ปะ
อันนี้ได้ครบ3ตัวเลยเป็นเซต
คาร์ดเกเวอร์เกินไป
ซามูไรเซเบอร์อันนี้คือคนบอกให้ผมซื้อมาเยอะมากนะในคอมเมนต์ทั้งใน YouTube และ Tiktok นะฮะผมจับให้ทุกคนแล้ว
ดรามแดกเกอร์ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรมันนิดหน่อย
ว้าวเฮ้ยอันนี้คือที่ชุดของซามูไรเซเบอร์ อู้สีม่วง อันนี้เป็นที่ชุดพิเศษนะฮะซึ่งผมไปดูคนต่างประเทศเขารีวิวมาว่าเนี่ยโคตรโกงตัวเนี้ยมันโกงมากเลยพอถือแล้วแบบมันตรงแล้วมันยาวอ่ะอันนี้คือชุดแรงที่สุดเท่าที่มีแล้วมั้งณปัจจุบันโอ้โหเนี่ยติดได้นะฮะเขาจะให้พวกนี้มาเป็นอะไรนะเลือกติดมันจะติดยังไงนะก็เหมือนด้ามจับกริปที่เราใช้กันนั่นแหละโอ้สวยจัด มาพร้อมกับสายสีเขียวโอ้ ดูดิ โคตรเท่ เจ็บเปล่า
เออใส่ลงเมื่อกี้
พี่ไปหาหมอไหม
ไม่เป็นไรครับ
ไปหาหมอได้นะพี่เดี๋ยวผมแกะเบเบ็ดเองที่บ้าน
ไม่เป็นไรครับผมต้องแข่งกับบี้ก่อน มันจะได้จบ ซีเรียลคิลเลอร์สีเรียลคิดพร้อมหนึ่งเขย่าแล้วกินฟินทุกคำ
ไปเจ้ากล่องพบกันได้แล้ววันนี้ซามูไรเซเบอร์เบลดสวยจัดโคตรสวยสีสันอลังการมาพร้อมกับ ratchet 270 บิด L ลัช ซามูไร เซเบอร์ ระหว่างที่รอแกะแกะผมจะเปิดกล่องสุดท้ายรอแล้วกันนี่ว้าวนี่โคตรแจ่มที่ไทยขายกันมาเป็นพันกว่าบาทเลยนะที่นู่นไม่รู้ซื้อมาเท่าไหร่จำไม่ได้ละเขาให้ bit มาเยอะมากเลยอ่ะดูดิ เนี่ยมาคือมีทั้ง bit RA นะครับ bit P bit B bit R bit MN นะฮะใครที่จะเริ่มเล่นใหม่แล้วอยากเริ่มแบบ combo อะไรเงี้ยจริงเซตนี้ก็น่าสนใจนะฮะเพราะมันมีเยอะอยู่เหมือนกัน โอ้
บี้
ฮะ
ทำไมมันงอกมาอีกสี่อ่ะ
มันเป็นเซตมันเป็นเซตเคยไหมเหมือนขนมอะไรอะก๋วยเตี๋ยวพวงอะเขาขายเป็นพวงเซตเงี้ยแหละเนี่ยขายเป็นพวงพวงเงี้ยแหละอะ นี่ครับของกล่องที่เมื่อกี้อาจุมาเปิดนะมี3ตัว3ตัวนี้ เคยอย่างน้อยก็ยังได้ชาร์จเอ็ดมา1ตัวแหละ
ได้แดกเกอร์ในชิวช้างเอ็ดเวอร์
มาทีเดียว3ตัว
ทำไมมันมีรูปนี้ขึ้นมาพี่
ใช่เพราะว่าตัวไนท์เมลเนี่ยมีกระดิ่งอยู่ข้างในเห็นปะ
มีทำไมอ่ะ
ใช้ balance น้ำหนัก
โอ้โหตามการ์ตูนเลยปะ
ใช่มันมี balance น้ำหนัก
ที่มันบอกมาใส่กระดิ่งเข้าไปอ่ะก็คือเป็นจริงๆเลยเหรอ
ใช่ เรื่องจริง
เฮ้ย
คือส่วนใหญ่คนที่เขาซื้อเซตเนี้ยมาทุกคนเขาต้องการเอาอะไหล่ไว้แบบเปลี่ยน combo เล่นอ่ะนี่เราได้ bit มาเป็นพวงก๋วยเตี๋ยวนี้เลยนะทุกคนซึ่งจะใส่ bit ไหนกับตัวนั้นดี
เฮ้ย
ใช่ ได้เป็น ball spin ว่ามันจะยึดได้จริงด้วยนี่ไง ว่ามันโยกโยกได้เนี่ยน้ำหนึ่งยังไม่เคยเห็นนะดิ
เฮ้ยมันโยกได้ตลอดเลย
กดได้
เฮ้ย
ใช่มันจะไม่ซับแรงแน่เราได้เบรดเฮลแฮมเมอร์มาด้วยนะครับทุกคน แล้วก็มีชาราโนบีสีแดงเทอรัสวิงและนี่คือตัวโชว์เด่นของเขาไนแมวเรียบร้อย วู้
ในเมลมานี่
อ้าวไอ้นี่ยึดไนเมลทุกอันเลยและนี่คือเบรเบจากเกาหลีทั้งหมดที่เราซื้อมาได้วันนี้
มาแข่งให้มันจบ
หมดแล้วเหรอจะมาแค่นี้เหรอ
ใช่เยอะมากแล้วนะทัศมันต้องหยุดได้แล้ววันนี้แหละพอพูดคำไหนก็ต้องคำนั้น มาดูว่านี่จะเป็นคลิปสุดท้ายของทัศหรือเปล่าทุกคนแล้วมาเลย
ถ้าฉันแพ้ฉันจะเอาทั้งหมดวันนี้ไปทิ้งเผาให้มันจุนถ้าว่าฉันชนะแกจะต้องสนับสนุนฉันในการเป็นเบทูเบอร์ต่อไป
สนับสนุนคืออะไรเงินใช่ไหม
ใช่ ถ้าพร้อม
มาขอพลังสนับสนุนดิ
ถ้าพร้อมแล้ว ตัวที่หนึ่งซามูไรเซเบอร์ปะทะวิสัทอาร์ Ready set
3
3 2 1 go
2 1 go
Go ว้ายชิบหาย Ready set
Ready set 3 2 1
3 2 1 go ไปเลยซามูไรเซเบอร์ Extreme Dash Extreme Dash
วิสัทอา
สกอร์ปิโอสเปียร์ปะทะไนแมว
Ready set 3
Ready set 3 2 1 go shoot ไปเลยสกอร์ปิโอสเปียร์
1 go
Extreme Dash ฆ่ามันสู้มันนั่นแหละแรงจัดนั่นแหละแรง ไม่ดิ้น ฮ่าฮ่า เป็น finish โกเรมร็อกปะทะวิสาดแอโร่
Ready set
กระบวนท่าที่7ปราณอัศนีตะวันทา
ไม่ใช่แล้ว 3 2 1
2 1 go shoot โกเลมล็อก
go
Extreme ใช่หลบได้เก่งมากลุย โกเลมล็อกก็ใส่ป้องกันดีกว่ามันต้องอยู่กับที่ ยอด อดทนไว้โกเลมล็อกนั่นแหละอย่างนั้นแหละดูดซับพลังงานที่มันตีเราดูดมาดูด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 
แล้ว
2-1 ซามูไรเซเบอร์ปะทะวิสัทอาร์ค Ready set
เฮ้
3 2
2 1 go
1 go shoot
เร็ว
ไม่เป็นไรมันน้อยจัง ไม่ มาใช้ดาบของแก
วิสัทอาร์ต
โอ้เจ็บ
เย้
โกเลมบล็อกปะทะไนท์เมล 3 2 1 go shoot โกเลมสาย defense จงยืนอยู่ตรงกลางแล้วตั้งประกอบป้องกันไว้อย่าให้มันโจมตีเราได้ จงอยู่ตรงกลาง นั่นแหละ วัดกันที่ defense ไปวัดกัน defense รู้สึกว่าไนท์เบลแกจะอ่อนแรงนะ
นั่นน่ะดิ
Spin finish โกเลมชนะ 3-2 สกอร์ปิโอสเปียร์ปะทะวิสาดแอโร่
3 2 1 go
3 2 1 go shoot สกอร์ปิโอสเปียร์ Extreme Dash
ตัวทัดมันโหดอ่ะ
แน่นอนมันอยู่ที่คนเล่น
แต่ก็ไม่แน่ เฮ้ย เมื่อกี้แค่ปะทะแบบฉึกเดียวอ่ะ ชนะ แกเธอเอาไปแบ่งทั้งหมดไปทิ้ง
เดี๋ยวมัน3เท่าอยู่ไม่ใช่เหรอ
อ้าว
โกเลมล็อกปะทะวิสาดอาร์ค Ready set 3 2 1 go shoot เฮ้ยคือบอก
1 go วิจารณ์อา
เฮ้ยกูไม่อยากเล่นนี่กูอยากเปลี่ยนตัวแล้วไอ้โกเลมก็ร้อน
เฮ้ย
โกเลมก็ร้อน
ชนะ ทันตอนทิ้งเบเบทั้งหมดเอาไปเผา
ไม่นะ ถึงแม้วันนี้ฉันจะแพ้ แต่ฉันจะไม่ย่อท้อต่อแม่แบนหรือสิ่งที่ฉันรัก เพราะฉันน่ะ
พัดพอเหอะ
ฉันเล่นเพื่อความสนุกไง
มันความสนุกอะใช่แต่พี่ซื้อเยอะเกินไปแล้วขนาดในเกมเขายังแค่3-4ตัวเองใช่ไหม
ไอ้แมวแกที่ฉันดูแย่แกเผาฉันไม่ได้หรอกฉันคือโอป้าทัชเช่รีบอนฉันเพิ่งฟื้นมาจากความตุยผู้ที่ได้เกิดใหม่ด้วยบุญคุณอะไรที่ไม่รู้ไปทำมาตอนไหน
ลาก่อน
ไฟดับ
ไฟดับ
เห็นไหมแกไม่สามารถทำอะไรเบเบ้ฉันได้หรอกผมคือนักสู้และลูกผู้ชายตัวจริงทัศมิเทิร์ก พูดคำไหนคำนั้น
ตามที่เราดิวกันไว้ เราเป็นลูกผู้ชาย พูดแล้วก็ต้องทำตามสัญญาที่ให้เอาไว้ แพ้ก็คือแพ้
แพ้เป็นพระ
เพราะว่าถ้าฉันแพ้ ฉันก็ต้องจ่ายตังค์ให้แก ไปเล่นเบเบด
แพ้เป็นพระ
เป็นผู้สนับสนุนหลักของโอป้า
ชนะเป็นใคร
แต่พอแพ้ทัดก็ต้องทำตามที่สัญญาไว้ค่ะทุกคน
ได้ น้ำมันหกใส่มือ
เฮ้ย ว้าย ใส่เบเบดทั้งหมดเข้าไปในถังเลย ทีเดียว เบิ้ลให้แกเป็นคนทำเองดีที่สุด แล้วไม่ต้องซื้อแล้วนะพี่ไม่ต้องซื้อเรารู้ไหมพี่มีเป็นร้อยอันแล้ว พอเธอ
ฉันแค่พ่ายแพ้แกในวันนี้แต่วันหน้า
ทาชี่มันยังเบิร์นไม่หมดใส่เข้าไปอีกให้หมดเลย
แล้ววันไหนๆฉันจะ ไม่ยอมหยุดเล่นมันหรอก แม้วันนี้ผมจะแพ้แต่วันหน้าผมอาจจะแพ้อีกทีก็ได้ทุกคนรอบหน้าผมแพ้จะบ้ารู้เด็ดขาดผมซื้อมาแสงแดดไปแล้ว
แต่อันนี้ยังไหม้เหมือนเดิม
มันจะหยุดแค่วันนี้แหละความพ่ายแพ้ของผมผมไม่กลัวไฟ เพราะผม โอปป้านาชีรีบอร์น กลับมาเกิดอีกครั้งด้วยบุญงานความดีที่ไม่รู้ไปเอามาจากไหน ผมโดนจุมม่าเผาเบเบของผมหมดทั้งวันที่ผมอุตส่าห์ไปแอบเอามาจากเกาหลีตอนนี้กลายเป็นแค่ขี้เถ้า
ไม่เหลือเขาโค้งแล้วพี่
มันคงถูกเผาไหม้กลายเป็นก้อนหินในบ้านเราไปเรียบร้อยเพราะจริงๆแล้ว <laughs> คิดว่าคนอย่างโอปป้าดาชีจะโง่เสียของฟรีเหรอไม่มีทางข้างในที่มันเผาไปน่ะคือก้อนหินทั้งนั้นของจริงกูอยู่นี่เว้ย
เอ็มนะ
เฮ้ยพูดเยอะนะมึง ถึงเวลาละคนดีและคนซื่อมันอยู่ไม่รอดทุกวันเนี้ยต้องเป็นคนแบบผมเนี่ยแหละ <laughs> สำหรับวันนี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติ่งหูให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชม โกชุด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  โกชุด
ถึงว่าเผาไม่หยุด
เผาไปเลยโอปป้าสายเปย์อยู่แล้วเผานี่อย่าซื้อใหม่อุ้ยซื้อมาแล้วไม่พอ อุ้ยซื้อเพิ่มอีกแล้ว ซื้อมาอีกตัวลาก่อยกล่องเบเบดและหินบ้านกู ครับ
เรียบร้อยไหมครับ
เรียบร้อยเผามาแล้ว
หมดสิ้นแล้วใช่ไหม
ใช่ฮะ
อย่าซื้อเพิ่มอีกนะพี่ที่จะมีครบ100อันไม่ได้นะคะความเก่งอ่ะมันไม่ได้อยู่ที่เงินที่ซื้อหรือว่าจำนวนของเบเบดมันอยู่ที่การฝึกฝนและเทคนิคนะพี่ไม่ใช่เรื่องเงินเข้าใจไหมครับ
ครับ
กระเป๋าเขาตุ้งตุงอ่ะพี่หนูว่า
โทรศัพท์ยัง ได้มึง แปรพักใช่ไหม
หนูอยู่
มึง
หนูอยู่ข้างรถพี่
อาจุมามีเชค มีเชคมีเชคโปรตีน plant-based มีเชคมีเชครสชาติสุดฉ่ำมีเชคมีเชคปรับระบบเผาผลาญมีเชคมีเชคแค่เชคก็สนุก Oppa and Ajumma มีเชคเคล็ดลับหุ่นดีของโอปป้าไปเจ้าของพร้อมกันได้แล้ววันนี้
โอป้า
Oppa and อาจุมามีบอดี้เยลลี่โจมไปเจ้าของพร้อมกันได้แล้ววันนี้
and อาจุมามีบอ ดี ตอนนี้นะคะบริษัทของเราเปิดรับสมัคร Creative and Prop เพิ่ม 2 ตำแหน่งของคนที่มีความคิดสร้างสรรค์คิดนอกกรอบยืดหยุ่นเวลาได้สูงมากๆๆๆเข้าใจสายงานอินฟลูเอนเซอร์
เป็นคนที่ชอบคิดและชอบลุย เงินเดือนอยากได้เท่าไหร่เขียนบอกมาได้เลยที่ ajummajobs@gmail.com จ่ายได้ไม่อั้นครับขอคนที่เคยทำงานมาแล้วเท่านั้น
แล้วมาลุยไปด้วยกันนะคะ